กลับมาพบกับ Jida Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องของ Wednesday ซีซั่นที่2 episode ที่ 7 ค่ะ มาไม่เสียเวลาเลย เรื่องราวในตอนนี้นะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่อง flashback ย้อนไปเมื่อ 15 ปีก่อนค่ะ ตอนที่ดอทเจอเข้ากับกีเดียน คุณคุ้นชื่อนี้ไหมคะ กีเดียนเนี่ยคือพ่อบุญธรรมพ่อเลี้ยง หรือว่าก็คือแฟนใหม่ของกาเบรียลแม่เบียงกานั่นเองค่ะ ตอนนั้นเนี่ยกีเดียนเป็นนักแสดงตกอับนะคะ แล้วก็ผันตัวมาเป็นบาร์เทนเดอร์ ก็มาจับพลัดจับผลูเจอเข้ากับพอดอทในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานเป็นผู้จัดการให้กับกาเบรียลค่ะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดชมรมลัทธิ Morning Song ขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าดอทเนี่ยต้องการที่จะชวนให้กีเดียนมาเป็นหน้าตาของลัทธิฟอกเงินที่เขากำลังจะก่อตั้งขึ้นค่ะ ภาพตัดกลับมาในปัจจุบันนะคะ ดอทมาเจอเบียงก้ากับแม่ของเธอที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนแล้วค่ะ แล้วเขาก็ได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองนะคะ ว่าเขานี่แหละคือ founder เป็น Bird Song เป็นคนที่พากีเดียนไปรู้จักกับกาเบรียลนะคะ กาเบรียลช็อกค่ะ โอ้โห โดนแบล็กเมลในแบล็กเมลอะสงสารกาเบรียลมาก ผู้ใหญ่ดอนนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้ข่มขู่นะ แต่เธอจำเป็นที่จะต้องทำไปใช้พลังไซเรนกับเฮสเตอร์ grandmama ของเวนส์เดย์ซะ เพื่อให้เธอมาบริจาคเงินในงานกาล่าให้ได้นะคะสงสารเบียงก้ามาก โดนกดทุกทางเลย ภาพตัดมาที่การสืบสวนสอบสวนการตายของศาสตราจารย์โอลอฟนะคะนายอำเภอซานดิเอโกก็ถามผอ.ดอทว่านี่จะไม่ยกเลิกงานกาล่าจริงๆใช่ไหมผอ.ดอทก็บอกว่าไม่ยกเลิกอย่างแน่นอน ให้นายอำเภอเนี่ยปิดข่าวนะคะ แล้วก็เดินหน้าจัดงานต่อนายอำเภอบอก2รอบแล้วนะตั้งแต่เรื่องไฮแล้วนี้เรื่องคนตาย แล้วคนที่ตายก็เป็นครูในโรงเรียนอีก อย่าให้มีครั้งที่3จริงๆก็มีการแลกข้อแม้กันนะคะ ก็คือนายอำเภอเนี่ยจะเอาตำรวจเข้ามาคุ้มกันเข้ามาประจำเลยอ่ะอยู่ในโรงเรียนเลยนะคะ ซึ่งผอ.ดอทก็โอเคค่ะ ในเงื่อนไขนี้นะ แล้วภาพก็ตัดไปที่ทางฝั่งของ Wednesday นะคะ Wednesday ก็คุยกับอีนิดบอกว่าตอนนี้นิมิตของเธอเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว คืออีนิดจะไม่ตายนะคะ แต่ Wednesday ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นหนึ่งในครอบครัวอดัมส์นะคะที่จะตายแทนค่ะ ไม่ใช่หมายถึงตายแทน คือหมายถึงมีชะตากรรมที่จะต้องตายนะคะ เธอเลยต้องการที่จะหาวิธีจัดการไอแซคแล้วก็ฟรองซัวค่ะแอ็กเนก็โผล่มานะคะ แล้วก็บอกว่าให้ Wednesday เนี่ยเริ่มไปจากถามพ่อแม่ก่อนเลย พร้อมทั้งให้แฟ้มข้อมูลของไอแซคกับ Wednesday นะคะ Wednesday ก็ไปคุยกับพ่อแม่ค่ะ แล้วก็เลยได้รู้ความจริงค่ะว่าไอแซคเนี่ยเคยเป็น roommate แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของโกเมสสมัยที่เรียนเนเวอร์มอร์นั่นเอง ในตอนนั้นนะคะโกเมสก็กังวลว่าความเป็นอัจฉริยภาพเป็นดาวินชีในด้านวิทยาศาสตร์ของไอแซคเนี่ยจะทำให้ถูกคนเอาเปรียบนะคะ ก็พยายามช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะ แต่แท้ที่จริงแล้วไอแซคเนี่ยเขามีความต้องการอย่างเดียวเลย คือเขาต้องการที่จะช่วยพี่สาวของเขาเนี่ยให้หลุดพ้นจาก ให้ไฮมันหายไปจากตัว เหมือนลบเซลล์ gifted <laughs> ประมาณนั้นนะคะจริงๆก็คล้ายๆพล็อตคล้ายๆกับ The Gifted บ้านเราเนาะก็คือมีการลบเซลล์ลบความสามารถพิเศษศักยภาพพิเศษออกไปนะ รวมถึงก็ได้หลอกหักหลังโกเมสด้วยนะคะ จนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโกเมสสูญเสียพลังไฟฟ้า จริงๆโกเมสมีพลังเหมือนลุงเฟเซอร์แล้วก็พักซลีเลย แต่จากการทดลองครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดการระเบิดแล้วพลังไฟฟ้าของโกเมสก็หายไปเลยค่ะแล้วโกเมสกับมอนทิเซียเนี่ยก็ทำเรื่องที่ผิดบาปมากเลยนะ จริงๆ ก็คือเอาไอแซคเนี่ยไปฝังค่ะที่ใต้ต้นไม้หัวกะโหลกนะคะ ก็คือฆาตกรรมอำพราง แต่จริงๆเขาก็โดนกระทำแหละก็แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย Wednesday ก็สรุปได้ว่าฟรองซัวเนี่ยโกหกอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องที่จะปกครองไทเลอร์แล้วก็จะไม่กลับมาอยู่ในเจริโกจะไม่วนเวียนอยู่ในเมืองเนี่ยก็คือไม่เป็นความจริงนะคะภาพตัดไปทางฝั่งของอีนิดนะคะบรูโน่ก็มาพยายามง้ออีนิดค่ะ แต่เธอก็ไม่ยอมกลับไปคืนดีด้วยนะคะครูคาปี้ก็โผล่เข้ามาขัดจังหวะพอดีค่ะ แล้วก็ดุอีนิดนะคะที่หนีออกจากกรงลูปินไปใน episode ที่แล้วจริงๆอีนิดหรือว่า Wednesday ในตอนนั้นนะคะ ก็คือต้องขังตัวอยู่ในกรงลูปินค่ะ เพื่อทำจิตใจให้สงบต้อนรับกระบวนการที่จะเข้ามานะคะ มันเป็น process ที่อีนิดจะต้องผ่านไปให้ได้นะ แต่ในตอนนั้นอีนิดแล้วก็ Wednesday เนี่ยก็เลือกที่จะไปช่วยแอกเนสค่ะครูคาปี้พูดเตือนอีนิดนะคะ บอกว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่ใกล้จะเข้ามาถึงเนี่ย ถ้าอัลฟาแปลงร่างในคืนนั้นอัลฟาอาจจะไม่สามารถกลับคืนร่างได้นะคะ ก็คือจะอยู่ในฟอร์มที่เป็นหมาป่าค่ะ ไม่สามารถกลับคืนฟอร์มเป็นมนุษย์ได้อีกค่ะ และในจังหวะนั้นนั่นเองนะคะ ก็คือหมาป่าในฝูงจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของอัลฟานะคะ ก็จะเริ่มไล่ล่าอัลฟาแล้วก็ฆ่าอัลฟาทิ้งค่ะครูคาปี้บอกว่าให้อีนิดเนี่ยทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็พยายามอยู่ติดกับฝูงไว้ ฝูงเนี่ยคือที่พักพิงจิตใจของอีนิดค่ะภาพตัดมาทางฝั่งของไทเลอร์นะคะ ตอนนี้ไทเลอร์ก็เก็บของเตรียมหนีนะคะ อาการของฟองซัวเนี่ยแย่ลงนะ แล้วยาก็หมดด้วย ไอแซคก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะบุกไปที่คลินิกสัตวแพทย์นะคะ ไปขโมยยานะ แต่เขาก็ไม่ได้ขโมยอย่างเดียวอะ่ะ ก็มาหม่ำๆด้วยนะคะ กินสมองอีกแล้ว หิวบ่อยมาก วิธีการช่วยคุณแม่ของไทเลอร์นะคะ ก็เป็นการถ่ายเลือดระหว่างไทเลอร์ไปให้แม่ของเขานะคะ ซึ่งไทเลอร์ก็โอเคเต็มใจนะ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะคะเวนส์เดย์ก็มาถึงบ้านเกาปินค่ะ พอวีมส์มาด้วยนะคะ ก็มีการรำลึกความหลังถึงตอนที่เป็นเพื่อนเก่ากับฟรองซัวค่ะ ในขณะที่ฟิงเนี่ยก็ไปเจอห้องใต้ดินลับแล้วก็พาเวนส์เดย์ลงไปเวนส์เดย์ก็ได้รู้ความจริงนะคะ ว่าตอนนี้ฟรองซัวเนี่ยป่วยหนักแล้วก็อาจจะใกล้จะตายแล้วอ่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ แต่เธอก็สังเกตเห็นผีเสื้อกลางคืนศพนิวอิงแลนด์ค่ะ เธอเลยนำผีเสื้อไปให้กับยูจีนค่ะ part 1เนี่ยไม่มีซีนให้ยูจีนกับ Wednesday คุยกันเลย ตอนนี้ทั้งคู่คุยกันแล้วนะคะ น้ำตาจะไหล <laughs> ยูจีนก็โอเค แนะนำ Wednesday ไปนะคะ บอกว่าผีเสื้อนิวอิงแลนด์เนี่ยเขาก็มีเหมือนกันแต่เขาเก็บมาตอนที่ยังเป็นดักแด้อะตอนนี้ก็เป็นผีเสื้อแล้ว แล้วไอ้ผีเสื้อจำพวกนี้มันจะกลับไปที่ร่าง host แล้ว GPS ของผีเสื้อเนี่ยก็คือแม่นแน่นอนนะคะ แม่นยิ่งกว่า Google Map อีก Wednesday ก็เลยแนะนำให้ปล่อยผีเสื้อไปนะคะ เธอก็จะได้รู้ตำแหน่งของไอแซคหรือว่าตำแหน่งของไทเลอร์ด้วยนั่นเองค่ะ ตัดมาซีนสั้นๆของ Ajax นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มสังเกตแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเบียงกาแล้วก็กาเบรียลนะคะ แต่ว่าเบียงกาก็ยังคงโกหกว่าแม่ของตัวเองเนี่ยหนีไป เพราะว่ากลัวกีเดียนไม่เกี่ยวอะไรกับผอ.ดอทหรอกเอแจ็คพยายามจะแบบบอกความจริงกับเขาได้นะเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่สมาคมไนท์เชดก็ควรจะพูดความจริงกันสิ แต่เบียงก้าก็ขอให้เอแจ็คเนี่ยเลิกถามต่อนะคะ ตอนแรกแบบถ้าเบียงก้ากระชากสร้อยออกแล้วแบบพูดสะกดจิตเอแจ็คเนี่ยมันจะแบบ นะ ไม่ได้อะอันนี้เป็นเพื่อนกันไม่ได้ใช้พลังใส่กันนะคะถ้าตัดมาที่ Wednesday นะคะเฮสเตอร์ก็มาหาที่ห้องนะคะ Wednesday ก็ถามว่ามาทำไมเนี่ย คุณยายก็เลยบอกว่าก็เธอจะมาปฏิเสธผอ.ดอทด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นคนที่มีความหวังจะได้เงินบริจาคอะแต่ว่าโดนทำลายความหวังไป เธอก็อยากจะเห็นภาพนั้นเนาะเพราะผอ.ดอทเนี่ยตื้อให้เธอบริจาคเงินมากๆนะ รวมถึงคุณยายเนี่ยก็ชวนให้ Wednesday ไปอยู่ด้วยช่วงซัมเมอร์ค่ะ พอคุยกับ Wednesday เสร็จก็ไปหาผอ.ดอทที่ห้องนะคะผอ.ดอทก็พยายามที่จะนำเสนอ เดี๋ยวกลางโรงเรียนเนี่ยเราจะตั้งให้มี Tower From เลยนะ คือเอาชนะใจเฮสเตอร์ทุกอย่างนะคะ แต่เธอก็ปฏิเสธอยู่ดี สุดท้ายแล้วผอ.ดอทก็ใช้ให้เบียงก้านะคะ ใช้พลังไซเรนเพื่อสะกดจิต เอาเงินทั้งหมดนะคะ เงินแบบคือนี่มันคือการปล้นเลยนะ เอาเงินทั้งหมดของเฮสเตอร์มาบริจาคให้กับโรงเรียนเนเวอร์มอร์ค่ะ ถ้าตัดกลับมาที่ Wednesday นะคะ เธอก็ แวะไปที่กรงลูปินค่ะ เพื่อไปอยู่เป็นเพื่อนกับอีนิดนะ อีนิดก็ขอให้ Wednesday สัญญานะว่าถ้าวันไหนที่เธอแปลงร่างแล้วกลับคืนร่างไม่ได้เนี่ย อยากที่จะให้ Wednesday ออกตามหาตัวเธอให้เจอนะคะ Wednesday ก็สัญญานะคะ ในระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย เอแจ็กซ์ก็เข้ามาขัดแล้วก็เล่าเรื่องปัญหาของเบียงกาให้กับ Wednesday ฟังค่ะ Wednesday ก็เลยบอกโอเคโอเค get แล้วแต่ว่าให้ทำตัวไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไปก่อนนะคะเช้าวันถัดมาค่ะ ครอบครัวอดัมสมาชิกทั้ง 4 คนตกใจนะคะ ที่อยู่ๆแกรนมามาเปลี่ยนใจจะยกทรัพย์สินมรดกทุกบาททุกสตางค์นะคะ ให้กับโรงเรียนเนเวอร์มอร์นะพักสลีย์พยายามถามว่ามีมรดกตกถึงเขาบ้างไหม อย่างน้อยเขาควรจะได้คอลเลกชันรถของคุณยายใช่ไหม แต่ว่ายายก็บอกไม่อย่างแน่นอนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะตกเป็นของเนเวอร์มอร์ค่ะ แล้วก็คุณยายก็มีพูดจาเหน็บแนมโกเมสด้วยนะคะ เรื่องที่โกเมสเป็น outcast ที่ไม่มีพลังอะไรเลยอะซึ่งแน่นอนว่านั่นก็ทำให้มอนทิเซียไม่พอใจนะคะเวนส์เดย์ออกจากห้องมาแล้วก็มาหาเบียงก้าเพื่อดวลดาบค่ะ แล้วก็จี้ให้เบียงก้าเนี่ยพูดความจริงนะคะ เพราะเธอรู้นะคะว่าคุณยายของเธอไม่มีทางที่จะตัดสินใจอย่างนี้แน่นอน อาจจะต้องโดนสะกดจิตจากไซเรน ก็เลยมาจี้เบียงก้านะคะ สุดท้ายเบียงก้าก็ยอมรับออกมาตรงๆค่ะ บอกว่าเธอก็หลังชนฝามันก็ไม่ทำไม่ได้จริงๆ เธอก็ตกที่นั่งลำบากอะสารภาพทุกอย่างเลยนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็ใช้พลังไซเรนกับ Wednesday ด้วยค่ะ แต่โชคดีที่แอ็กเนสเนี่ยคอยเตือนความจำ Wednesday นะคะภาพตัดมาในงานกาล่านะคะ อีนิดน่ารักมากเลย เยสายลุงฟรุ้งฟริ้งนะคะ จริงๆ คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะ แล้วเธอต้องขังตัวเองในกรงลูปิน แต่ว่าเดี๋ยวเธอจะมาแสดงที่งานนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปขังตัวค่ะ เธอออกมาข้างนอกนะคะ ก็เจอเข้ากับโซเฟียค่ะ โซเฟียเดินทางมาจากฟิลิปปินส์เพื่อมาคืนดีกับบรูโน่นะคะ เอาง่ายก็คือไม่ยอมให้อีนิดแย่งไปอ่ะ อีนิดก็เสียใจมากเลยนะคะ ก็บอกเลิกกับเขาอย่างเป็นทางการค่ะ เธอไปเจอแอกเนสกำลังร้องไห้นะคะ ก็เลยปลอบแอกเนสค่ะ แล้วก็บอกว่าให้แอกเนสเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ชวนแอกเนสไปเต้นในงานกาล่าด้วยกันค่ะ ภาพตัดมาที่ผอ.ดอนนะคะ ก็เรียกเบียงก้า มาพบค่ะ เขาจับแล้วก็ขังกาเบรียลไว้ค่ะ และเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เขาอยู่กับกีเดียนค่ะ กีเดียนก็แบบว่าตอนนี้หน้าเขาหลาอยู่ในสื่อทุกสื่อเลย คือมันใช้ชีวิตลำบากแล้วล่ะ หลังจากนี้เขาต้องการที่จะถอนตัวเองจากชมรม Morning Song นี้นะคะ แต่ว่าดอสเนี่ยก็ทำการย่างสดเขาค่ะ ต่อหน้าต่อตาเบียงก้าเลย กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือกีเดียนตุยไปแล้วนะคะ เบียงก้าช็อกค่ะ นึกไม่ถึงว่าผอ.ดอสจะแบบโหดร้ายขนาดนี้นะคะ ส่วนในงานกาล่าเนี่ยเวนส์เดย์ก็มาคุยกับเบียงก้าค่ะ บอกว่าถ้าอยากจะคลี่คลายเรื่องนี้เธอจะต้องเชื่อใจฉันนะ แม่ของเธอถูกขังไว้ที่ไหน เบียงก้าก็เลยบอกไปค่ะ บอกว่าก็ขังอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของดอทค่ะ เอแจ็คก็เลยไปช่วยแม่ของเบียงก้าออกมาได้ ส่วนทางฝั่งแอกเนสกับอีนิดนะคะ ก็มาเต้นในงานกาล่าค่ะ เป็นเพลงใหม่ของ Lady Gaga ด้วยนะคะ ที่เพิ่งปล่อยมาในเพลง โอ้แล้วท่าเต้นแบบ อาจจะแทนการเต้นที่เป็น Signature Wednesday ในซีซั่นที่ 1 ไม่ได้ แต่ก็สนุกนะคะ น่ารักเหมือนกัน 2 คนนี้เต้นนะ ซึ่งในระหว่างที่เต้นเนี่ยแอกเนสก็ได้ใช้พลังหายตัวแอบไปโดของนะคะ โดไอวัตถุที่มันจะกันเสียงไซเรนออกจากกระเป๋าเสื้อของผอ.ดอสค่ะ ซึ่งผอ.ดอสก็ไม่รู้ตัวเลย เพราะก็กำลังเพลิดเพลินกับโชว์นะคะ พอเบียงก้าเห็นว่าแม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เธอจึงใช้พลังไซเรนสะกดให้ผอ.ดอสเนี่ยขึ้นมาบนเวทีแล้วก็พูดสารภาพบาปทุกอย่างค่ะ พอดอสพอโดนพลังไซเรนแล้วไม่มีวัตถุป้องกันเนี่ย ก็เล่าออกมาหมดเลยนะคะ ว่าเขานี่แหละเป็นเจ้าของลัทธิเป็น founder ของลัทธิ Morning Song แล้วก็ได้ใช้ให้กาเบรียลหลอกคนมาลงทุน ใช้เบียงก้าให้หลอกผู้ระดมทุนในงานนี้ด้วย แล้วไม่ได้แค่ใช้อย่างเดียวขู่จะฆ่าเบียงก้าอีก แต่ผอ.ดอสก็แบบรู้ตัวเหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยคือซวยแน่นอนนะคะ ก็กำลังจะหนีค่ะ แต่เอแจ็คก็เข้ามาแล้วก็สาปเขาให้กลายเป็นหิน ก่อนที่โคมระย้านะคะ ที่ก่อนหน้านี้ผอ.ดอสเผาโคมระย้าจะให้มันหล่นลงมานะคะ เพื่อสร้างความวุ่นวายเขาจะได้หนีได้โล่งๆเนาะ กลายเป็นว่าโคมระย้านั้นหล่นมาทับร่างของเขาจนแตกละเอียดค่ะ เป็นการตายที่แบบ create สุดๆ ผอ.ดอสตายทันทีนะคะ รู้สึกเหมือนคุณยายเลยอะ
<laughs> Oh, bravo! Now that's what I call a thrilling climax.
ตายได้แบบเฉียบขาดมาก <laughs> หลังจากจบงานกาล่านะคะ เวนส์เดย์ก็มาคุยกับคุณยายค่ะ แล้วก็ปฏิเสธข้อเสนอของคุณยายที่จะไปอยู่ด้วยช่วงซัมเมอร์นะ แต่ก็ขู่ให้เฮสเทอร์ให้คุณยายเนี่ยบริจาคเงินให้เนเวอร์มอร์อยู่ดีค่ะ แต่ไม่ได้บริจาคในนามของตัวเองนะคะ ให้บริจาคในนามของโกเมสค่ะ เพราะเวนส์เดย์เนี่ยก็รู้สึกรับไม่ได้นะที่คุณยายมาพูดล้อเลียนเรื่องที่โกเมสสูญเสียพลังไปค่ะ เธอไม่อยากให้คนในครอบครัวมาพูดดูหมิ่นกันแบบนี้นะคะ สุดท้ายยายก็โอเคค่ะ ยอมหลานสาวนะ ในขณะนั้นยูจินก็กลับมาพร้อมข่าวว่าผีเสื้อนิวอิงแลนด์เนี่ยบินกลับมาแล้ว และตอนนี้ไอแซคก็อยู่ที่สุสานที่เนเวอร์มอร์นี่เอง แล้วฉากก็ตัดไปที่สุสานนะคะทำให้เราเห็นว่าพักซ์ลีย์เนี่ยเขามานั่งเหงาหงอยคนเดียวนะคะ ในขณะนั้นสเลิฟก็เดินเข้ามาหาพักซ์ลีย์ด้วยท่าทีเป็นมิตรค่ะ พักซ์ลีย์ดีใจนะคะ แต่กลายเป็นว่าเขาโดนหลอกค่ะ เหมือนที่พ่อของเขาโดนหลอกก็คือไอแซคใช้ยาสลบโปะเขานะคะทำให้พักซ์ลีย์สลบแล้วก็ลักพาตัวไป ตอนที่ Wednesday ออกตามหาพักซ์ลีย์เนี่ย พักซ์ลีย์ก็หายตัวไปแล้วค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 7 ค่ะ EP หน้าจะจบแล้วนะคะ ในตอนที่ 7 เนี่ยจะมีซีนที่ Wednesday พูดกึ่งเล่นกึ่งจริงนะว่าถ้าจะต้องสังเวยใครสักคนในครอบครัวอดัมเนี่ยสังเวยพักซ์ลีย์แล้วกัน คือไม่ได้คิดจริงจังหรอกนะคะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นจริงแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ Wednesday ยังไม่รู้นะคะว่าทำไมไอแซคถึงเลือกที่จะจับตัวพักซ์ลีย์ไปนะ แล้วในตอนนี้คือประทับใจ ปิดเส้นเรื่องระหว่างเบียงก้ากับผอ.ดอทได้แบบ สุดยอดนะคะ สุดปัง จริงๆ ถ้าเบียงก้าไปบอก Wednesday ตั้งแต่แรก แต่มันก็บอกไม่ได้เนาะก็พูดยากเหมือนกันจะแบบ เฮ้ยเธอเราโดนคนข่มขู่ให้ใช้พลังกับแม่เธอให้ใช้พลังกับยายเธอมาบริจาคอะ่ะมันก็พูดยากอยู่นะ <laughs> ก็เข้าใจเบียงก้าที่จะไม่พูดกับ Wednesday นะคะ แต่พอทั้งคู่เปิดใจให้กันแล้วเนี่ยเราก็เชื่อใจกันทุกอย่างก็โอเค happy ending ค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตอนสุดท้ายนะคะ แต่ยังมีปริศนาอีกมากมายเลย รวมถึงต้องช่วยชีวิตพักซ์ลีย์ด้วยนะ แล้วก็ชะตากรรมการเป็นอัลฟาของอีนิดค่ะ ว่าจะเป็นยังไงก็มาร่วมลุ้นกันได้ใน episode สุดท้ายค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ด้วย ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。